เป็น
รหัส
3MA
โอเคย้ำอีกรอบหนึ่ง
ใช่จะเป็นรหัส เป็นตัวกลาง
ครับผม
จะมี 1K 1KT 3MA 3XV
โอเค
เราจะเป็นตัวกลางก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 3XV นะครับซึ่งมีคนมาติดต่อไปถ่ายโฆษณา
ครับผม
เอาคันนี้เพราะท่อเลย
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
ไม่อะไรเลยท่ออย่างเดียว
นี่ไงมันเท่อะดูดิ
เอาเต็มที่เลยไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่ เสียงเขาออกจะแบบ soft ๆแต่ว่าถ้าได้เปิดปั๊บวาล์วมันมาเสียงจะวีดเลย
ใช่ ลั่นเลย ใช่วีด
ตัวเล่นเกมเหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ กำลังเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมเทรดหุ้นสำหรับมือใหม่นะ อันนี้กำลังดูกราฟค่าเงินของ USD JPY ก็คือ US ดอลลาร์กับ Japan นะครับ เราดูตลาดแล้วก็ดูแนวโน้มของมันเนี่ยการขึ้นการลง ซึ่งถ้าเรากดเขียวนี่คือซื้อตอนที่มันเทรนขาขึ้น เราก็จะได้เงิน พอจะเข้าใจใช่ไหมสมมุติว่ากราฟมันอยู่สูงเงี้ย แล้วบางคนไปซื้อ ผมแนะนำไม่ให้ซื้อขึ้นนะ ผมดูอย่างนี้ปั๊บ ดูกราฟ มันจะชนกับแนวต้านอยู่ปั๊บ เราก็กด sell ก็คือกดซื้อขาลง แล้วถ้ามันลงมาปุ๊บ เราก็จะกำไรก็จะมา การลงทุนมีความเสี่ยงครับ เพราะฉะนั้นควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะฮะ ดูละลงครับ ลงปื้ดเลยไหมเห็นไหมเห็นไหมลงละ ลงละเห็นไหม ตอนนี้ได้ละ บวกเท่าไหร่ บวก ตอนนี้บวก60แล้วครับ บวก60แล้ว นี่ละฮะ คือการลงทุนเนี่ย รายได้ครับเข้าเรียบร้อย
สำหรับแอป Binomo นะครับมีการเทรดแบบพอร์ต demo หรือบัญชีทดลองด้วยนะครับ ให้เราไปฝึกไป train กันได้นะฮะ และถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ พร้อมกับรับโบนัสรหัสโค้ดของช่อง 2T MotoBike ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะฮะ วันนี้อยู่กับสายเหลือง นี่เห็นโลโก้ปะเนี่ยยามาฮ่า แต่เป็นยามาฮ่าที่เรียกได้ว่าเป็นไฟเหลี่ยมนะ หลายคนดูออกไหมมันคือรุ่นอะไรนะฮะ อ่านปกคลิปน่าจะรู้นะว่ารุ่นอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้ได้มาสัมผัสตัวเป็นๆบอกเลยว่า เอาเจ้า 150 มา แล้วมาเจอคันนี้รู้สึกแบบว่า โอ้โห คนละเรื่องอะในเรื่องของความรู้สึกนะ เพราะว่า 1 คือไอ้เรื่องของ body เขาสวย 2 เขาตัวใหญ่กว่าเป็น 250 cc นะครับ แล้วนั่นก็แวบๆเป็นเจ้าของนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมทัก
สวัสดีครับ
ทายแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธนะครับภูริแก้วประเสริฐนะครับเป็นเจ้าของสองคันนี้เองครับผม
โอเคครับโอ้ยกูดเยีย
กู๊ดเยีย
สปอนเซอร์หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นลาย60 ปียามาฮ่า
<laughs> เฮ้ย จริงเหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับจะเป็นลายครบรอบ60 ปียามาฮ่าจะเป็น
ฮะ
สีเหลืองดำเท่ๆเลย
มันอยู่ในทุกรุ่นใช่ไหม เท่าที่ผมเห็นมี SR 400 ก็มีใช่ไหมฮะ ที่ว่าเขาจำหน่ายอยู่เนาะสำหรับลายนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีเหมือนตัวพิเศษแต่อันนี้เราจะเป็นทำแรปสีมา
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อ๋อ นี่เขา wrap ให้เหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อเนี่ยขออนุญาตอ๋อ นี่ไง นี่ไง เห็นละตรงนี้คือผ่านการ
ใช่
wrap มา
ใช่ครับ
นานหรือยังฮะในการ wrap สีนี้
น่าจะสักปีกว่าได้
โอ้ย
ใช่ไหม
ถามจริงๆแล้วทำไมอยู่ดีมีคนบอกว่าอะไรนะเขาแรปให้ใครฮะคนนี้
จะเป็น คันนี้จะเป็นต้องเท้าความก่อนว่าเป็น Yamaha TZR 250ซึ่งมีคนมาติดต่อไปถ่ายโฆษณาเป็น Yamaha
ครับผม อ๋อ
ครั้งแรกที่เราจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
น่าจะปีแรกอะ Yamaha MotoGP MotoGP
อ่าครับผม
โอเคอ
คัรับ
นนี้ Yamaha เขาจ้างไป
โอ้โห
เขาก็ทำการแรปให้หมดเลยถ่ายโฆษณา
ลองเห็นแว็บแรกตอนแรกเป็นสีอะไรถามก่อนนะ
เป็นสีเดิมจะเป็นสีขาวแดงนะครับเป็นสีปกติลายพื้นฐาน
ขาวแดง อือหือ
ซึ่ง อันนั้นก็สวยแล้วนะมันจะคลาสสิกแต่ว่า
อ่าใช่ใช่
พอมาเป็นสี60ปีเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันจะเด่นขึ้น
อือหือใช่ใช่
สวยมันจะดูแบบ ต่างจากเพื่อนเขา
จริงฮะเพราะว่าหนึ่งเลยคืออ่ะรถเหลืองใช่ไหมล่ะไข่ขี่ไปไหนก็รู้อะฮะคัน่เหลือง
เลยดูแหวกแนว อืม ใช เด่นมาก
จริงครับเด่นจริงๆอันเนี้ยอ๋อ number one ให้เลยนี่เบอร์หนึ่งให้เลย
ใช่
แล้วต้องขอเท้าความสักนิดนึงนะฮะแล้วคันนี้ถึงยังตึงไงถึงมาเล่นรถแบบผมขออนุญาตใช้คำว่ารถเก่าๆแล้วกันทำไมถึงมาเล่นรถแบบนี้
ก็เริ่มต้นนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ชอบมอไซค์เลย
ฮะ
มาเริ่มต้นเนี่ยจาก150
อ่านี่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 
พอดีไปเห็น รุ่นน้องเขาขี่ เป็น KR นะครับ
ครับผม
เราก็เพิ่งรู้ว่าพ่อเราก็มีแต่เป็น TZ
อือหือ
เราก็เลยเอ้ยยามาฮ่านี่มันเราก็ชอบอยู่แล้วนะยามาฮ่ามีรถมีอะไรเป็นยามาฮ่าอยู่แล้ว
ฮะ ครับผม
เราก็เลยลองเอามาปั้นดู
ฮะ
ปั้นเสร็จเอ้ยชอบมอไซค์นี่มันขี่แล้วมันมันเพลินดีมันสนุก feeling เวลาการขี่เนี่ย
เออ ครับผม อือหือ
มันสนุกดี ก็เลยหาทำสี
ฮะ
ลองดูเอ๊ะสีอะไรนะสีอะไรที่มันจะเข้ากับรถเรา
ครับ
ไปเห็นสีนี้แหละ ดูมาซึ่งมันคล้ายกับสีเดิมสีเดิมมันจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน
ครับ
แต่เราอะไป หาสีเนี้ยแต่เราไปเจอคันนี้
อ่าไปหาสี
ซึ่งเป็นสีเดียวกับรถเราเลยแต่เป็น 250เราเอ๊ะ
อื ม
รถอะไร
ใช่
ทำไมท่ออยู่ตรงตูด
นั่นนะ
แล้วก็โอ้โหบ้าเลย
นี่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 
บ้าเลยตอนนั้น รถอะไรต้องหาข้อมูลให้ได้
ครับ
ก็เลยไป search หาข้อมูลปรากฏเป็น
ครับผม
TZR 250 3MA ไป
รหัส
3MA
โอเคย้ำอีกรอบหนึ่ง
ใช่จะเป็นรหัส เป็นตัวกลาง
ครับผม
จะมี 1K 1KT
อื
3MA
ม
3XV
โอเค
เราจะเป็นตัวกลางก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 3XV นะครับ
ครับแล้วนี้ปีอะไรฮะ
รถคันนี้ปี 1990
990มันเริ่มแต่89ใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นจะเป็นตัวแรก
ต่างกันยังไงบ้างฮะ
จะต่างกันที่โช้คหัวกลับอันนี้ไม่เจาะลึกมากเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้
อ่า โอเค
ก็จะเป็นโช้คหัวกลับอันดับแรกเลย
ครับผม ครับ
ที่เห็นหลักๆนะครับ
upsize
ใช่
โอ้ยแต่ก็ดูเต็มขึ้นนะ
upside down ใช่เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะดูแบบแถวนี้มันจะดูโล่ง
ดูเต็มขึ้น อือหือก็อีกแบบหนึ่งเนาะก็ใส่ความทันสมัยเข้าไป
ๆใช่ครับ ใช่ ดูจัดเต็มก่อนที่จะเปลี่ยน generation
อืม แต่โดยส่วนตัวผมนะผมชอบโมเดลนี้เพราะว่าคุณดูดิไฟเหลี่ยมลักษณะของเขาเนี่ยมันดูแบบมีความเหลี่ยมๆเนาะใช่ไหม
อืม ใช่ ครับผมจะดูเหลี่ยมดูเป็นทรง ไม่เก่าไม่ใหม่อ่ะ
อืม
มันจะดูยิ่งแบบ
ครับผม
ลงตัว
แต่ถ้ามองถึง signature ของคันนี้ ยังไงก็คือท่ออันนี้จริงไหม
ท่อ เอาคันนี้เพราะท่อ
ใช่ไหมฮะ
ท่อเลย
อ๋อ
ไม่อะไรเลยท่ออย่างเดียว
นี่ไงมันเท่อะดูดิ โอ้โห
รถที่มันมีท่ออยู่ท้ายเนี่ยมันโห
หายาก
เสน่ห์มันสุด
จริงครับ เวลาไปนี่มีคนทักกันเยอะไหมแบบว่าท่อหายไปไหนเขาไม่เห็นท่อเลยนะเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ไล่ลงมาคือมันเก็บไว้ข้างในหมดเลย
ๆใช่ ส่วนใหญ่ไม่ทักท่อหายส่วนใหญ่ทักว่าพี่ครับ
จริงไหมฮะ ครับ
แปลงท่อไงครับ
อ๋อแปลงท่อ
เขาจะคิดว่า150แล้วเอาท่อมาไว้ข้างหลัง
เออ <laughs> ตายแล้ว
คิดว่า150 แล้วเอาท่อมาไว้ที่ตูดเพราะว่า
อ๋อ โอเค
เขาสงสัยเพราะบางคนเขาไม่รู้จัก250
ครับ เนี่ยจุดเด่นของคันนี้เอาตรงๆนี่ก็เป็นโช้คอัพที่เราเก็บไว้เป็นตัวซับตัวอะไร
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้ก็ถือว่าสตาร์ทง่ายปกติเนาะทุกเช้า
สตาร์ทง่าย
สตาร์ทง่ายๆเลย
ใช่
ก็คือสเปคเอาง่ายๆก็คือที่ผมไปอ่านในโบชัวมาก็ประมาณรู้สึกว่าปี 90 อยู่ที่ 50 ม้า
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณ50ม้า
50 ม้า 249 ซีซี 2 สูบ
สองสูบ
เป็นเรียงหรือ V ฮะผมจำไม่ผิดเดี๋ยวก่อนนะจำไม่
ถ้าตัวนี้น่าจะเป็นเรียง
สูบเรียง
ใช่ถ้าเป็น 3FV น่าจะเป็น
ใช่ไหม
V อันนี้ไม่มั่นใจนะแต่ว่าน่าจะใช่เท่าที่จำได้
โอเค ครับผมประมาณนี้อู้สเตอร์ใหญ่มาก
ใช่ครับ
แสดงว่าน่าจะรอบต้นนี่น่าจะดึงอยู่ดึงเลยใช่ไหม
ดึงมาก
ดึงมากๆซึ่งก็ผ่านการใช้มาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น150กับ250ก็เสน่ห์คนละแบบ
ดึงสุดๆคนละแบบเลย
แต่เจ้านี่ก็มันก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ได้ต่างกันแค่ความแรงอย่างเดียวนะ feeling อารมณ์การขับขี่น้ำหนัก
ธรรมดา นะฮะ ครับ ความสปอร์ตเนาะ
ใช่ความสปอร์ต
อันนี้เสียงวาล์วต้องดังถ้าไม่ดังคือเสียเดี๋ยวรอรถไปก่อน
<laughs> เราลดไปก่อน แต่เสียงรถดังกว่า
เสียงกวน โอเค เฮ้ยนี่ไง อ๋อนี่ไงมีทุกอย่างครบหมดเลย
ใช่ ครบหมด
ระบบไฟนี่ อีกรอบหนึ่ง เสียงดังมาก
เสียงดังมากใช้ได้ปกติ
ดังมากวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนอันนี้ใช้คำนี้วาล์วเปิดโลกเปลี่ยนของจริงสำหรับคันนี้นะครับ
ของจริง
สตาร์ทให้ผมฟังหน่อยสิผมอยากฟังเสียงมากเลยฮะท่อตูดสวย
ได้เลยฮะ ได้
โอ้โหลั่นมาก ทีเดียวติดว้าว สุดยอดสุดยอด
เอาเต็มที่เลยไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่ เดินเบาแล้วเดินเบาเลย บอกเลยว่าเสียงดุนะ เสียงเขาออกจะแบบ soft ๆแต่ว่าถ้าได้เปิดปั๊บวาล์วมันมาเสียงจะวีดเลย
ใช่ ลั่นเลย ใช่วีด โอ้ โดนแดกแล้วโดนแดกแล้ว คือ250เดี๋ยวปิดก่อนไหมเสียงดังไหม
ปิดได้ปิดได้ อ๋อเดินเบาจะนิ่งมาก
ใช่เมานิ่งมากก็
อารมณ์เนาะเหมือน150นะไอ้นี่ก็เสียงเขาพ่อเหมือนกันเวลาเขาเบาเขาเปิดอันนี้ก็คูณเข้าไป
ใช่ ใช่ โอเค
ผมยอมรับไปนะว่าอันนั้นแหละเสียงแบบพุ่งออกมาเลย
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเดินเบาถ้ารอบอ่ะคันนี้มันจะไม่มี1,000 2,000รอบนะแต่ดูสังเกตดูดีๆ
ยังไงฮะ เออไปไหนหมด
จะเริ่มต้นที่ 3,000
เฮ้ยทำไมแปลกแปลกแปลกผมเพิ่งทราบ
จะเริ่มต้นที่ 3,000เลย
ฮะ
ส่วนรถคันอื่นทุกค่ายเขาจะเริ่มต้นที่1,000
เพราะอะไรครับ
เหมือนมันจะเป็น ไม่รู้สิกิมมิกเล็กๆมั้งคือเวลาเราเดินเบาเนี่ยมันก็จะไม่กระดิกไม่อะไรเลย
เออ อ๋อไม่กระดิกเลย
ใช่ครับก็คือมันจะต่ำกว่ารอบ3,000อยู่แล้ว
เฮ้ยเจ๋ง อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ตอนสตาร์ทเข็มจะไม่กระดิกสักอย่าง
ไม่กระดิกสักอย่างเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้เฮ้ยอึ้งอึ้งอึ้ง
อันนี้ มันเริ่มต้นที่3,000
เฮ้ยแปลกแปลก
ใช่
เฮ้ยเจ๋งนี่แต่150มันก็เริ่มใช่ไหมที่ศูนย์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเริ่มที่10 ใช่
เฮ้ยเจ๋งตรงนี้เฮ้ยเจ๋งมากๆเลยฮะ แต่ยอมรับเลยเมื่อกี้เสียงเล้ามากๆออโต้ลูเมื่อกี้ถือว่าไม่เยอะนะปลายท่อแล้วนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เยอะครับ ก็คือถ้าสตาร์ทเนี่ย
ครับผม
อาจจะเยอะนิดนึงแต่ถ้าเราขี่ไปเนี่ย
ฮะ
ควันแทบไม่มีเลย
อ
หรือว่าเวลาจือดเนี่ยอาจจะมีหน่อยแต่ถ้าขี่แทบไม่มี
ม ครับ อ่ะประมาณนี้เด้อทุกท่าน
โอเคครับ
ถ้าใครอยากได้ตอนนี้พอจะรู้ทราบราคาไหมสำหรับตัวเนี้ยเผื่อคนเขาดูคลิปนี้แล้วเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจนะครับว่าเขาอยากจะได้แบบนี้บ้าง
คือถ้าเป็นไม่มีทะเบียน
ตอนนี้ ครับผม
ราคาจะถูกลงมาเยอะเลยครับ
<coughs> ครับ ฮะ
แล้วก็ถ้าเป็นเต็มคันอ่ะตอนนี้ผมไม่เห็นขายนะ
อื
เห็นล่าสุดก็มีเป็นกึ่งกึ่งคันกึ่งซากอ่ะแต่ไม่มีทะเบียนเห็น25,000
ม อ๋อ
ราคาเริ่มต้นรถเนี่ยไม่แพงครับแต่ว่ายิ่งถ้ามีทะเบียนไอ้ทะเบียนอ่ะคุณบวกราคาไปเลยเพิ่มอีกมากอ่ะเพราะว่าการที่จะมีรถแล้วไม่มีทะเบียนเนี่ย
ครับ ฮะ
มัน เราไม่ค่อยมั่นใจไง
ครับ
เราต้องหาทะเบียนให้ได้ครับ
เอาง่ายๆคือถ้าคุณจะอยากจะได้จริงๆสำหรับรุ่น TZR 250 นะฮะก็กำเงินไว้กำเงินสดไว้
ใช่ กำไว้สัก100,000
พวกนี้มันผ่อนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นรถเก่า
พอไหม นอกจากไปเจอคนเขาที่อยู่ศูนย์รถอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยาก
อ่า ใช่ เสียงชอบเสียงมากแล้วก็โดดเด่นของตัวนี้อีกตัวหนึงก็คือเฟรม
ใช่
Delta Box ของเขา
ใช่ครับ
ประมาณนี้
เดลต้าบ็อก
บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แบบว่าให้ รีวิวในวันนี้นะฮะถือว่าเป็นเอาพูดตรงๆถือว่าเพิ่งเคยเห็นไอ้เจ้าเนี่ยสายเบครั้งแรกนะครับเคยครั้งแรกผมก็อยู่วงการสองจังหวะมานานแต่ก็อยู่แถวบ้านไงไม่ได้มากรุงเทพได้มากรุงเทพปั๊บก็เห็นคันนี้ก็รู้สึกว่าเข้าตาเขาสวยก็เลยแบบอยากจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพราะว่าหนึ่งเลยมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคน
ครับผม อืม แต่แค่ว่าตอนนั้นน่ะ
ครับผม
ไอ้พวกคนเนี้ยไม่มีใครเขาเล่นกัน
อืม
หนึ่งอ่ะอาจจะทำถ้าซื้อตอนนั้นอะนะ ต้องแบบเห็นเขาว่ากันนะต้องเป็นแบบลูกเจ้าของปั๊มต้องแบบรวยอ่ะต้องมีตังค์เพราะว่า
อืม ซื้อสด
ก็คันนี้ก็ถ้าออกใหม่ก็แพงอยู่แล้วนะ
ตอนนั้นเนาะ ใช่
แล้วคันเนี้ย
ใช่
มันต้องมีตังค์นะตอนนั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ อืม
เขาถึงมีน้อยไงครับ
มันจึงเป็นปัจจัยที่แบบว่าหนึ่งรถหายากสองคือราคาสูงเพราะว่ามันหาได้น้อยในประเทศไทย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
และทะเบียนด้วย
ใช่ทะเบียนด้วย
ก็ ถ้าใครมีก็นะก็เก็บไว้
ใช่ขึ้น
<laughs> ไม่ปล่อยใช่ไหม
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
เกิดมีคนมาถามเม้นว่าผมอยากจะติดต่อซื้อคันนี้ขายไหมบอกตรงนี้ไม่ขายนะแน่ใจนะ
ไม่ขายฮะ ไม่ขายใช่ไม่ขาย
โอเค <laughs> หาไม่ได้แล้วเนาะจริงไหม
คือเคยคิดว่าถ้าช็อตอ่ะอาจจะขายแต่ว่าถ้าขายอ่ะ
หาไม่ได้แล้วอะ
มันจะหายมาได้แล้วนะ
อืม
คุณจะมาหารถสภาพแบบนี้
ครับผม
story แบบนี้เราให้มันไปหมดแล้วไงใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันหาไม่ได้จะไปหาสภาพแบบนี้มัน
เพอ ถ้ามูไปอยู่คนอื่นไปเถื่อหามซื้อเขาไม่ขาย
โอ้ย
ใช่ไหม
ไม่ขายผมว่าถ้าหลุดผมไปอีกเขาไม่ขายให้ผมแล้วล่ะ
ไม่มีทาง น่า
ใช่
ตามนั้นนะฮะ ก็ TZR 250 นะครับเป็นคันแรกที่ถ่ายในช่อง 2T MotoBike เลยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กับคนละ1แชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่แบบว่ารับชมกันมาโดยตลอดก็จะสรรหารถแบบนี้รถดีๆอย่างเงี้ยมาให้ดูกันอันนี้ก็ตรงรุ่นเลย90 250ตัวแรง ซึ่งก็เดี๋ยวก็รอดู EP หน้าว่าจะไปกันไหนไปไหนกันต่อนะครับโอเคครับ